เอาสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้นะ จะสอนลูกไซส์นะครับ ลูกไซส์ต้องเผื่อเหลี่ยมนะท่านผู้ชมนะต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับ ถ้าไม่เผื่อมันจะไม่โดนจุดนะครับผมจะยกตัวอย่างก่อนนะ สมมุติผมจะแทงชมพูลูกนี้นะครับ ผมแทงชมพูลูกนี้นะเหลี่ยมสามส่วนสี่นะ ผมแทงสามส่วนสี่นะแต่ผมไซส์ขวาไปหนึ่งหัวคิวนะ ผมแทงสามส่วนสี่นะท่านผู้ชมดูนะ ไม่ลงนะ ไม่ลงนะ เพราะว่าลูกมันไซส์ไปโดนก่อนนะครับมันจึงไม่โดนนะครับ แทงให้ดูใหม่นะสามส่วนสี่นะนี่ลูกสามส่วนสี่นะครับผมแทงสามส่วนสี่นะครับไซส์ไปขวามือนะครับ เล็งสามส่วนสี่นะ ไม่ลงเห็นไหมไม่ลงนะเพราะว่าลูกไซส์มันทำให้ ลูกมัน ลูกมันจะดีดออกไปด้านซ้ายครับ เพราะเราไซส์ขวามันจะดีดซ้ายไซส์ซ้ายมันจะดีดขวานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเล็งสามส่วนสี่ปุ๊บเนี่ยถ้าจะไซส์ยึดขวามือให้ท่านผู้ชมเล็งไปที่เจ็ดส่วนแปด เจ็ดส่วนแปดครับ ลงเห็นไหมแล้วก็ไซส์ยึด เห็นไหมไซส์ยึดยึดไม่สวยนะถ้ายึดดีๆจะมานี่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมจะแทงชมพูสามส่วนสี่ให้ขยับไปเหลี่ยมหนึ่งครับเจ็ดส่วนแปด เพราะว่าลูกมันจะดีดออกไปทางซ้ายมือนะครับ เขาเป็นเคล็ดลับนะท่านผู้ชม อ่ะ ถ้าเรายิ่งแทงเร็ว สมมุติเราแทงธรรมดาลูกมันจะดีดออกไปเห็นไหมมันดีดซ้ายเห็นไหมถ้าเราแทงถ้าเราซ้ายขวามันดีดซ้ายนะครับอ่าสมมติผมแทงซ้ายขวาลูกมันก็ดีดขวาเห็นไหมครับ พูดผิดแล้วไอสัตว์เอาใหม่ <laughs> ถ้าผมซ้ายขวาลูกจะดีดซ้ายดูนะครับปุ๊บเห็นไหมลูกดีดออกไปทางซ้ายนะครับ มันจะเบี่ยงซ้ายนะครับ คราวนี้ ถ้าผมแทงซ้าย ซ้ายซ้ายล่ะมันก็จะไปทางขวาครับดูนะครับ อุ๊ยโทษทีโทษทีโทษที โทษทีท่านผู้ชม ผมแทงซ้ายซ้ายนะครับซ้ายซ้ายนะ เอาไอ้เหี้ยทำไมหัวคิวกูดีขนาดนี้วะโหแม่งยึดขาวดีชิบหายหัวคิวกูทำมาจากอะไร หัวหนัง หัวหนังของต๋องสิบฉ่อยใช่ไหมผมไปซื้อมาห้าสิบบาทไอ้เหี้ยแม่งโคตร โคตรยึดขาวดีเลยท่านผู้ชมเนี่ยผมแทงซ้ายซ้ายนะซ้ายซ้ายนะ เห็นไหมลูกก็ฉีกขวาครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจเข้าใจก่อนว่าถ้าเราแทงด้านไหนอะแทงขวา แทงขวาใช่ไหมปื๊บลูกก็จะออกไปทางซ้ายครับถ้าแทงซ้ายซ้ายปื๊ดลูกออกไปทางขวานะครับเราต้องเข้าใจมันก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติลูกนี้ เราแทงสามส่วนสี่ชมพูใช่ไหม ถ้าเราแทงตรงๆเลยอะ สมมุติผมจะซ้ายยึดกินดำเนี่ยนะ ผมซ้ายขวาหนึ่งหัวคิวใช่ไหมถ้าผมแทงสามส่วนสี่เนี่ย ลูกมันจะโค้งนะครับมันจะไปนู่นนะครึ่งใบท่านผู้ชมดูนะผมเล็งสามส่วนสี่นะผมแทงซ้ายยึดนะ เห็นไหมมันไปครึ่งใบ เพราะว่าแทนที่ลูกมันจะไปโดนสามส่วนสี่ใช่ไหมมันมันไซด์ออกไปครับเพราะเราจะไซด์ขวาไงมันก็บิดซ้ายมันก็ไปโดนครึ่งใบนะครับ คราวนี้ วิธีแก้ไขนะครับ เราจะต้องเล็งเจ็ดส่วนแปดครับ เล็งไปที่เจ็ดส่วนแปดแล้วก็ไซด์ขวานะครับเจ็ดส่วนแปดนะ เห็นไหมแล้วก็ไซด์ขวาครับมันก็จะยึดกินดำ อันนี้หลักการง่ายๆนี่หลักการง่ายๆนะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมจะต้องเผื่อเหลี่ยมเวลาแทงไซด์นะครับเผื่อไปหนึ่งเหลี่ยมทุกครั้งไปนะครับ ไม่งั้นไม่ลงนะท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ลงวะไม่ลงวะ ก็เราไม่ได้เผื่อเหลี่ยมนะครับแต่ถ้าเราแทงช้าๆไม่ต้องเผื่อครับ อ่าสมมติผมแทงช้าๆนะ ลูกมันก็จะหมุนช้าครับนะผมแทงสามส่วนสี่นะแต่ผมแทงช้าๆนะ นะลงครับลูกก็ไซด์ยึดเพราะถ้าเราแทงช้าลูกมันก็ดีดช้าครับแต่ถ้าแทงไวลูกไม่ดีดไวนะครับดีดข้างไว เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ด้วยว่าการแทงไซด์นั้นเนี่ยลูกมันจะดีดไปทางไหนนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชม แทงขวาดีดซ้ายนะถ้าเราไซด์ขวามันจะดีดซ้ายถ้าเราไซด์ซ้ายมันจะดีดขวาก่อนที่จะไปถึงจุดนะเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเหลี่ยมนะครับ ต้องเผื่อเยอะๆนะอยากเก่งคุณต้องฝึกนะครับ เล็งไปเจ็ดส่วนแปดครับ ไซด์ขวาครับ ไซด์กินดำครับสวยงาม เป็นไงสวยไหมโคตรสวยท่านผู้ชม